สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงาน SC3 อีกกล่องนึงนะครับ กล่องนี้จะเป็นผู้เฒ่าเต่านะครับ หรือว่าท่านมุเทนชิโร่นะครับนี่ผู้เฒ่าเต่านี้จะ มีประวัติเกี่ยวกับ DRAGONBALL ตั้งแต่ ภาคเด็กเลยนะครับ จนยาวมาถึงภาคซุปเปอร์นี้ก็ยังมีบท ก็ยังมีบทผู้เฒ่าเต่าอยู่นะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้อ่า เรามา แกะกล่องกันเลยนะครับ มาดูกันเลยว่า งานนี้จะสวยขนาดไหนนะ นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ด้านหน้าของกล่องเนี่ยจะเป็นรูปผู้เฒ่าเต่าใส่แว่นนะครับ แล้วก็ชื่องานเหมือนเดิมนะครับ SC3 ด้านข้างกล่องตัวนี้ก็จะเป็น อีกส่วนหนึ่งของผู้เฒ่าเต่านะครับ มีใส่นาฬิกาด้วยนะครับ เก๋ไก๋ทีเดียวตัวนี้ แล้วก็อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังกล่องก็จะมีรูปอาจารย์คนที่ปั้นนะครับ แล้วก็รูป FIGURE ของงานนี้นะครับ แล้วก็มีกิมมิคเนี่ยครับ อันนี้จะมีกิมมิคที่แว่นนะครับ แว่นน่าแว่นน่าจะถอดได้เนาะ นะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกด้านนึงนะครับ ก็จะเป็นรูป FIGURE ผู้เฒ่าเต่านะครับ เรา มาดูกันนะครับ ด้านบนนะครับ นี่ด้านบนก็จะเป็นสัญลักษณ์แมวทองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ชื่องาน BANPRESTO Figure COLOSSEUM สามนะครับ เป็นมือหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูกัน หลังจากเราผ่านงาน SC3 มาแล้ว สามกล่องนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่สี่ มือหนึ่งนะครับ แกะมาดูกันเลย นี่ครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องนี้ มีตัวเลขด้วยนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ไม่ใช่มือหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นมือสองนะครับ <laughs> น่าจะซื้อมานานจนลืมครับ อันนี้เป็นมือสองนะครับ มือสอง แต่ก็ มีประมาณนี้แหละ นะ ของแท้ก็คงประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมเก็บผมเก็บน่าจะเหมือนของแท้เลยแต่อันนี้ไม่ใช่ เนาะ อ่ะไม่เป็นไร คิดว่าเป็นมือสองแล้วกัน ไม่ต้องคิดละมันคือมือสอง <laughs> นะครับ ก็แกะออกมาก็จะมีนี่นะครับ ส่วนฐานนะครับ อันนี้ส่วนผู้เฒ่าเต่านะครับ อันนี้ส่วน ไม้เท้านะครับ แล้วก็นี่จะเป็นฐานเนาะ เรามาดูกันเลย เก็บซะดีเกินนะครับ โอเคครับ เรามาดูทีละส่วนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานของงานนี้เนี่ยครับ ตัวนี้มันจะไม่มีเหมือนตัวที่ผ่านๆมาเนาะ เหมือนงาน เอส ซี เขาจะทำเป็นตัวนูนนะครับ ว่าเป็นงาน เอส ซี อันนี้เป็นฐานกลมๆเปล่าๆเลยนะครับ ฐานก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้จะเป็นไม้ค้ำนะครับ ไม้ค้ำก็น่าจะเสียบประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูไม้เท้านะครับ โห ไม้เท้าเขาทำสวยเลยครับ ไม้เท้าที่ทำสวยเลยครับ เหมือนไม้เท้าเลย โอ้ เหมือนไม้เลย เหมือนไม้จริงๆเลยครับ ดูรายละเอียด นี่ครับ ไม่ได้ทำตรงๆเนาะ ทำเป็นงอๆด้วย โอ้โห สวยสวย ฐานก็สวยนะ ขาวนวลๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแว่นนะครับ แว่น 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 นี่แว่นตา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็อีกอันนึงนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นเครานะครับ <laughs> เป็นปากกับเคราเนาะ มาดูตัวกันเลยนะครับ ตัวผู้เฒ่าเต่า โอ้โห ทำสวยมากเลยครับ โอ้โห ผมว่ารายละเอียดดีสุด สวยกว่าหมายเลขสิบแปดเลยครับ สวยกว่าบูอีก อื้อหือ สวยกว่าจีจี้ด้วยนะเนี่ย ลงสี โอ้โห ผ่านมา ผมว่าตัวนี้สวยที่สุดเลยครับ ดูรายละเอียดเขาครับ อืม มา เรามาดูกัน นี่ครับ อันนี้คือรองเท้าเนาะ รองเท้าสีแดงนะครับ ก็น่องขึ้นมานี่ แล้วก็เป็นกางเกงออกสีเขียวนะครับ มีเล่นไฮไลท์เล็กน้อยนะครับ เขาลงสีสวยมากครับ โอ้โห ดูสิ รองเท้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อนะครับ คาเมะนะครับ นี่ มีคาเมะคือเต่านั่นเอง ภาษาญี่ปุ่น อืม ครับ นี่ครับ ตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ ตาผู้เฒ่าเต่า <laughs> ไม่ใช่ว่าทำตาไม่ตรงนะครับ ตาก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เสื้อนะครับ เสื้อ โอ้โห ตัวนี้สวยจริงๆครับ ดูกระดองก็ยังสวยเลยครับ กระดองนี่ทำ มองมาเหมือนกระดองเต่าเลยนะครับ โอ้โห ตัวนี้สวยจริงๆ อืม ตัวนี้น่า น่าเก็บสุดๆ โอเคครับ ประมาณนี้ นี่มีนาฬิกาด้วยนะครับ แต่ว่าการลงสีกับรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ผมว่าสวยที่สุดแล้ว จริงๆมันเหลือโกคูอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตัวนั้นกับตัวนี้ตัวไหนจะสวยกว่ากัน โอ้โห ตัวนี้สวยจริงๆครับ รายละเอียดแบบเนียบมาก เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลยนะครับ มาประกอบกันง่ายๆเลยตัวนี้ไม่มีอะไรมาก นี่ ประกอบเข้าตรงนี้ นะครับ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ อืม แล้วก็อันนี้เข้าตรงนี้นะครับ นี่ มือถือไม้เท้า เสียบเข้าไปครับ แล้วก็สวมแว่นให้เขาหน่อย นี่ เดี๋ยวไม่ตรง อ้าว อันนี้มันหัก ไม่ใช่สวนเขานะครับ คือมันหัก <laughs> แกะมานานแล้ว เพิ่งได้ดู <laughs> โอ้ย มันหักนะครับ มันหัก เดี๋ยวผมจะเอากาวติดแล้วกันเนาะตรงนี้ อ่า ครับ ผมก็ประกอบเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เดี๋ยวหมุนให้ดู ทีนึงนะครับ ถึงความละเอียดของเขา อื้อหือ ตัวนี้สวยมากครับ รายละเอียดดีมาก นะครับ ทั้งรองเท้า ทั้งกางเกง ทั้งเสื้อนะครับ ทั้งสีผิวด้วยนะครับ ทำสวยจริงๆ ตัวนี้กระดองเต่าด้วยนะครับ มีแว่นให้ด้วยนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปผมถ่ายให้ดูชัดๆอีกทีนึงนะครับ ก็ฝากกดไลค์ครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe เนี่ยครับ ขอบคุณครับ